ค่ะวันนี้มาส่งบินนะคะ น้องๆพี่ๆของเรานะคะ เริ่มต้นจากคนแรกชื่ออะไรคะ
ชื่ออภัยครับ
วันนี้ไปโรงงานอะไรเอ่ย
ชุนหยวนครับผม
ชุนหยวน ระบุชุนหยวนอยู่แล้ว
ครับ
วันนี้ได้ไปชุนหยวนสมใจเลยทำไมถึงอยากไปชุนหยวน
โอดีครับ
โอ้ดี
ครับ
ปกติเมื่อก่อนไปโรงงานชุนหยวนไหม
ไม่ได้ไป
ไม่เนาะแต่ว่ามีเพื่อนที่อยู่ในนั้น อยู่ในโรงงานชุนหยวนรู้จักโรงงานนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ไม่มี ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักแต่ยืนยันว่างานดีงานชุนหยวนนะคะ อยู่เขตเถาหยวนหลงฐาน ต่อมาค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
ชัยดีทองดีครับ
ไปโรงงาน
โรมาสโตน
ชุนหยวนเหมือนกัน
ชุนหยวนบ่
<laughs> เอาไม่ใช่ คนนี้ไปโรงงาน
โรมา
โรมาสโตนนะคะ เป็นโรงงานหินอ่อนอยู่เขตเถาหยวนเหมือนกันนะคะ และก็ รอกันมาประมาณกี่เดือนจืด2 เดือน5 เดือน ถ้าคนระบุโรงงานก็จะรอนานนิดนึงเนาะแล้วก็สัญชัยรอ
ประมาณ3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่ามา สุดท้ายหนุ่มสุดท้องของเราชื่ออะไรคะ
ธีรวัฒน์ปัตตเมฆ
ธีรวัตรปัทเมฆไปโรงงาน ไต้หวันทัพพิต้า
ใช่ครับ
นี่โรงงานนี้มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายด้วยนะ สาวๆเยอะกว่าด้วยนะคะทำใจให้หนักแน่นนา <laughs> ทั้งสามหนุ่มไปเขตเถาหยวนหมดเลยนะคะ บริษัทดูแลดีไหม
ดีครับ
บริษัทดูแลดีไหมคะ
ดีครับ
ดีดีไหมคะอ่ะต้องบอกว่าดีเลย <laughs> โอเค ทั้งสามหนุ่มนี้พี่เป้ดูแลอยู่ วันนี้เรามาส่งพี่ๆน้องๆของเราบินกันนะคะ ได้อะไรเป็นของฝากอ่ะดุกดิกหน่อยดิดุกดิกดุกดิกดุกดิก
พี่เป้
กระเป๋านี่เป็นรูปหน้าพี่เป้เลยนะ พี่เป้บอกว่าอะไรนะ ถ้า ไม่ได้เงินเต็มกระเป๋า อย่ากลับมานะ <laughs> โอเคอ่ะบกมือบ๊ายบายหน่อยค่ะ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี